คนพวกนี้ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ อย่าไปนึกว่าเงินจากสแกมเมอร์ของฮุนเซนเนี่ยมาถึงแต่ The Prince Group อย่างเดียว หรือที่มีข่าวของตอนนี้คือ Big Bang อย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะมาฟอกกันในเมืองไทยขนาดนี้ ที่จะมาซื้อหุ้น ที่มาซื้อตึกไม่รู้กี่ตึกไอ้ขนาดนี้ มันต้องมีแบงก์ไทย
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เรื่องฟอกเงิน ผมเนี่ยนะก็อดนิสัยสทรไม่ได้ เห็นมีเรื่องนี้กำลังดังอยู่ ยึดทรัพย์กันเป็นหมื่นๆล้านเลยนะ ก็เลยต้องไปถามคนนู้นถามคนนี้ โชคดีว่าผมเป็นคนที่ตีกอล์ฟสังคม ก็ได้ฟังจากคนนู้นคนนี้ ก่อนอื่นนะครับคงไม่มีใครที่รู้เรื่องหมดนะ แต่เราเรื่องหลายๆคนมาบวกๆกันเนี่ยมันก็ได้ทำเป็นภาพขึ้นมา มันก็จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์นี่จิ๊กซอว์นั้นจิ๊กซอว์นั้นโอเค ถ้าจำได้นะราวๆ2 ปีที่แล้วเนี่ย ผมน่าจะเป็นคนแรกเลยนะ กลับไปดูใน YouTube นะ ผมน่าจะเป็นคนแรกเลย ที่ไปร่วมแถลงข่าวนะครับ กับทาง CIB นะ ไม่ได้แถลงข่าวร่วมหรอก ไปแถลงข่าวหน้าเขาเลย เราบอกว่าผมไปเจอ ผม Tom Krues โสภณไปเจอ การใช้บริษัท Payment Gateway บริษัทที่เป็นตัวกลางระหว่างเงินเนี่ยนะครับฟอกเงิน เว็บการพนัน ฟอกเงินอย่างนู้นอย่างนี้ พวกเราเอาข้อมูลเนี่ยไปให้ปราบปรามหมด แต่ก็ไม่ใครสนใจ ไม่ใครสนใจนะครับ คือถ้าสนใจตั้งแต่ตอนนั้นนะที่ผมพยายามชี้ให้เห็น ว่ามันมีระบบเลวร้ายเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย วันนี้คนไทยอาจจะโดนหลอกน้อยไปเยอะแล้วนะครับ แต่พอมีเรื่องการเมืองเกี่ยวขึ้นมาเนี่ย มีเรื่องผู้ใหญ่ในสังคมทะเลาะกันเหยียบตีนกัน เรื่องนี้มันถึงเลยระเบิดขึ้นมา น่าเสียดาย เพราะเราฟังผมตั้งแต่ตอนนั้นนะ เพราะคนไทยคงเซฟเงินไปเป็นหมื่นๆล้านเลย แต่เรื่อง Payment Gateway เนี่ยก็ยังไม่จบนะ ไอ้บริษัทดังๆในประเทศไทยเนี่ย ถ้าทางกองปราบปรามยังอยากได้ความช่วยเหลือจากผมนะ มาเลย ผมมีข้อมูลหมดมาแต่ที่ไม่ติดต่อเพราะอะไร กลัวเหรอว่าผมใช้ความจริง นอกจากนั้นเนี่ยที่ผมได้ยินขึ้นมาเนี่ย แน่นอนตอนนี้เราก็กำลังด่าคุณเบนสมิธเรากำลังด่าคุณยิ้มเลี้ยกเรากำลังด่าคนนู้นคนนี้โดยที่ไม่ผิดนะ ถ้าเขาทำผิดจริงก็ควรจะเล่นงานเขายึดทรัพย์เขาก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ คนพวกนี้ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้ อย่าไปนึกว่าเงินจากสแกมเมอร์ของฮุนเซนเนี่ย มาถึงแต่ The Prince Group อย่างเดียว หรือที่มีข่าวกันตอนนี้คือ Big Bank อย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะมาฟอกกันในเมืองไทยขนาดนี้ ที่จะมาซื้อหุ้น ที่มาซื้อตึกไม่รู้กี่ตึกได้ขนาดนี้ มันต้องมีแบงค์ไทย มันต้องมีแบงค์ไทย อำนวยความสะดวกให้ด้วย เข้าใจไหม ถ้าแบงค์ไทยเนี่ยที่เป็นสถาบันการเงินไม่อำนวยให้มีการ movement เงินเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยมัน move ไม่ได้ ทำไมยังไม่มีใครเข้าไปจี้ เช็ค แบงค์ไทยพวกนี้เลย แล้วผมก็ได้ยินขึ้นมาจาก ข้อมูลของคนที่มีความเชื่อถือ ว่ามีแบงค์แบงค์หนึ่งเลย ที่ถ้าเอ่ยขึ้นมาเนี่ย คนก็คงช็อก นะครับ คือเป็นแบงค์ไทยที่อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ ให้กับพวกสแกมเมอร์ของเขมรเนี่ย ไม่ใช่คุณนู้นคนนี้อย่างเดียวนะ แต่สแกมเมอร์เกือบทั้งประเทศเลยเนี่ย มาใช้บริการผ่าน electronic transfer ผ่านพร้อมเพย์ผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านคริปโต เชื่อไหมที่ผมพูดเนี่ย ฟังแล้วฟังขึ้นไหม ว่าพวกนี้ทำรอดไม่ได้ ถ้าสถาบันการเงินแบงก์ใหญ่ขนาดนี้ไม่ช่วยเนี่ย เงินมันหมุนเวียนเป็นหมื่นๆล้านไม่ได้หรอก แต่มันยังไม่มีการตรวจสอบไปหาแบงก์ใหญ่พวกนี้เลยเพราะอะไร เพราะเขาใหญ่ มีคนป้องกัน ผมเนี่ยแฉขึ้นมาแล้วนะ เรื่องบริษัท Payment Gateway นู่นบริษัท Payment Gateway ไม่สนใจเลย อันนี้ผมจะมาแฉทีช่วยกรุณาไปเช็ค แบงก์ไทยได้ไหมครับ ถ้าตำรวจ CIB อยากได้ข้อมูลว่าผมได้ยินว่าแบงก์ไหน โทรมาเลยครับ ผมยินดีให้ข้อมูล เราต้องยุติ การที่คนไทยเสียหาย ในการที่เราป้องกัน แล้วก็โทษคนอื่นทุกคน แต่ไม่มองเข้ามาหลังบ้านเราเองเลย ว่าคนใกล้เคียงเราเนี่ยแหละ คนที่มีชื่อเสียงที่เดินอยู่บนถนนที่คนยกมือไหว้ นะที่ยังตีกอล์ฟที่ราชพฤกษ์อยู่สปอร์ตคลับอยู่ พวกเนี้ยเลวจริงเพราะเลวเงียบ งั้นช่วยกรุณานะครับ CIB เส้นทางเงินเนี่ย มันมาจากทางเดียวไม่ได้ มันต้องมีคนที่เป็นเจ้าของเครื่องซักผ้า ที่ใหญ่จริงเลย และไม่มีเครื่องซักผ้าใหญ่ ได้เท่ากับแบงก์ในประเทศไทยเองเช็คกันหน่อยครับ